สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน กับผมนายเอกสิทธิ์ นามวัฒน์ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านตรมไพร ตำบลตรมไพร อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/2และรับผิดชอบนะครับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1-3 รายวิชาหน้าที่พลเมือง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1-3 และรายวิชาต้านทุจริต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ครับ สำหรับวันนี้นะครับกระผมก็จะขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ครับ เริ่มจากในส่วนของบริบทของโรงเรียนบ้านตรมไพรนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลตรมไพรอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา และเปิดทำการเรียนการสอนนะครับในระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งในโรงเรียนของเรานี้ก็จะมีนักเรียนทั้งสิ้นนะครับ 370 คน นักเรียนทั้งหมดเป็นคนไทยเชื้อสายส่วย ภาษาที่ใช้ในท้องถิ่นก็จะเป็นภาษาส่วยนะครับ และก็จะมีผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรม อย่างเช่น การทำนา ทำไร่อ้อย ทำไร่มันสำปะหลัง ซึ่งอาจจะมีรายได้ที่ไม่แน่นอนนะครับ สำหรับสภาพปัญหาที่ผ่านมาในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นนะครับ จะต้องมีการปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ เนื่องจากประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นั่นเองนะครับทำให้ทางโรงเรียนของเราเนี่ยจะต้องใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนอยู่ 2 รูปแบบนะครับ นั่นก็คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบของ on hand โดยใช้ใบงานและก็ใบกิจกรรม กับรูปแบบที่2นะครับก็คือรูปแบบออนไลน์ ผ่านอุปกรณ์การสื่อสารในช่องทางต่างๆ อย่างเช่น Line Messenger Google Meet เป็นต้นครับ สำหรับในปีการศึกษานี้นะครับ นักเรียนก็ได้กลับมาเรียนในรูปแบบของออนไซต์นะครับทำให้กับผมเนี่ยพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนลดต่ำลง เนื่องจากรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบของ on hand และรูปแบบออนไลน์ ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรนั่นเองครับ ด้วยปัจจัยความไม่พร้อมในหลาย ๆ ด้านนะครับทำให้เกิดภาวะถดถอยในการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ จากสภาพดังกล่าวนะครับ ก็ส่งผลให้ตัวผู้เรียนเนี่ยขาดความเข้าใจในเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของกิจกรรมการทดลองที่นักเรียนจะต้องมีการปฏิบัติจริงนั้น ไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมนี้ได้นะครับทำให้ผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีลดต่ำลงมานั่นเองครับ ดังนั้นนะครับกระผมจึงมีการมุ่งเน้นนะครับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยให้ผู้เรียนนะครับได้ใช้ทักษะการทดลอง ฝึกทักษะการทดลอง โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบของ Active Learning นั่นเองครับ ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความหมาย มีความร่วมมือกันระหว่างผู้เรียนด้วยกันเองนะครับ ซึ่งในการนี้ตัวคุณครูเองนะครับก็จะต้องลดบทบาทในการสอนและการให้ข้อความรู้โดยตรงลง แต่จะต้องไปเพิ่มกระบวนการนะครับและกิจกรรมที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆ มากขึ้น และก็มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ โดยการพูด การเขียน หรือการอภิปรายกับเพื่อนๆนะครับ และก็จะมีการเน้นกระบวนการเรียนรู้นะครับ มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อที่จะช่วยให้ผู้เรียนนะครับ สามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเองนะครับ ด้วยการลงมือปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ โดยตัวครูเองนั้นก็จะเป็นผู้แนะนำผู้กระตุ้น และก็คอยให้ความสะดวกนะครับในการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีความหมาย และนำไปใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปครับ ซึ่งตัวกระผมเองนะครับก็มีความเชื่อมั่นว่ากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นั้นนะครับ จะทำให้ผู้เรียนสามารถรักษาผลการเรียนรู้ที่อยู่คงทน เพราะว่ากระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบของ Active Learning นั้น จะสอดคล้องกับการทำงานของสมองนะครับที่เกี่ยวข้องกับความจำ โดยสามารถเก็บและก็จำในสิ่งที่ผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างมีส่วนร่วมนะครับ และก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับครูผู้สอน กับเพื่อน กับสิ่งแวดล้อม การเรียนรู้ได้ผ่านการปฏิบัติจริงนะครับทำให้ผลการเรียนรู้ยังคงทนอยู่ได้ในระยะยาวต่อไปครับ ดังนั้นนะครับกระผมจึงมีความสนใจที่จะนำเอาการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของ Active Learning นะครับ โดยใช้กิจกรรมการทดลองทางวิทยาศาสตร์ มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในเรื่องการระเหยแห้งนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านตรมไพรนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะด้านการทดลองทางวิทยาศาสตร์ และก็จะมีพื้นฐานในการเรียนวิทยาศาสตร์ที่ดีขึ้นด้วยนั่นเองครับ โดยจะต้องมีการจัดให้ผู้เรียนนะครับเป็นศูนย์กลางของการเรียนการสอน กิจกรรมที่จัดขึ้นก็จะมีการสะท้อนผลในการพัฒนาผู้เรียนนะครับ แล้วก็เน้นการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงของผู้เรียนให้มากที่สุดครับ และมีการสร้างบรรยากาศของการมีส่วนร่วมนะครับ อาจจะเป็นการเจรจา การโต้ตอบ และก็จะมีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับครูและก็เพื่อนในชั้นเรียนด้วย นอกจากนั้นก็จะมีการส่งเสริมนะครับให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม รวมทั้งกระตุ้นให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ และก็ส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกันในกลุ่มของผู้เรียน ที่สำคัญเลยก็คือต้องมีการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลายนะครับ ซึ่งตัวคุณครูเองนั้นนะครับ ก็จะต้องมีการวางแผนเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างชัดเจน ทั้งในส่วนของเนื้อหาและกิจกรรมนะครับ และที่สำคัญคุณครูเองจะต้องมีความใจกว้าง ยอมรับในความสามารถในการแสดงออกนะครับของนักเรียน และก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของตัวนักเรียนด้วยครับ สำหรับกับผมเองนะครับ ก็จะมีวิธีการดำเนินการให้บรรลุผลดังนี้ครับ เริ่มจากขั้นที่1นะครับก็คือศึกษาเอกสารหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านตรมไพรฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2564 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยศึกษาในส่วนของมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดเนื้อหารายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองครับ 2นะครับศึกษาสภาพปัญหาของผู้เรียน วิเคราะห์ข้อมูลที่พบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ และก็ 3 ศึกษาเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ครับ และข้อที่ 4 ก็คือ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ใบงาน ใบกิจกรรม และจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้พร้อม และขั้นตอนสุดท้ายก็คือข้อที่5นะครับดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมการทดลองเรื่องการระเหยแห้งนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยตัวกระผมเองนั้นนะครับ ได้มีการนำโมเดล PASEP ซึ่งเป็นโมเดลการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ด้วยกระบวนการ Active Learning ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนนะครับ ก็คือขั้นตอนที่ 1 Start เร้าความสนใจ ขั้นตอนที่ 2 Action ก็คือการลงมือทำขั้นตอนที่ 3 การ Present ก็คือนำเสนอผลงาน และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ 4 Summarize สารองค์ความรู้นั่นเองครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning นะครับ จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทหลักนะครับในการจัดการเรียนรู้ และก็มีการเรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนตื่นตัว และมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้นะครับ สามารถที่จะสร้างองค์ความรู้และจัดกระบวนการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขครับ ครับสำหรับกระผมนะครับนายเอกสิทธิ์นามวัฒน์ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านตรมไพรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ก็ขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ